สวัสดีครับ พลเอกกิตติ รัตนฉายา อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 นำเสนอรายการแลหลังกับแม่ทัพกิตติ เส้นทางชีวิตชาวไทย เสนอในเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ซึ่งเป็นพลังหลักของชาติ นำชาติออกจากภาวะวิกฤต และนำชาติไปสู่แดนศิวิไลได้ รายการนี้จะนำเอาเรื่องราวที่ดีๆ ของพลังของชาติมานำเสนอนะครับ
วิดีโอนี้เป็นบทความซอย โดยเปลวสีเงินจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2568 เป็นการอ่านบทความล่วงหน้า หรือเนื้อหาในอนาคตตามที่ระบุในคลิป ซึ่งมีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชา ดังนี้ครับ สรุปประเด็นสำคัญจากวิดีโอ สถานการณ์ชายแดนล่าสุด แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงแล้ว แต่เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2568 ทหารไทยยังคงได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ที่ยึดคืนมาได้ บริเวณ สะสมจังหวัดสุรินทร์ 1 นาฬิกา 10 นาที การเจรจา 3 ฝ่ายที่จีน รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย กัมพูชาและจีน ได้หารือกันที่ยูนนาน โดยมีจีนเป็นผู้ประสานงาน 2 นาฬิกา 18 นาที ไทยยืนยันว่าปัญหาความขัดแย้งต้องแก้ด้วยการพูดคุยกันสองฝ่าย โดยเน้นที่การเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพื่อให้การหยุดยิงยั่งยืน 2 นาฬิกา 51 นาที การลดการเผชิญหน้า ถอนกำลังทหาร และอาวุธหนัก 3 นาฬิกา 30 นาที การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ เช่น แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ 3 นาฬิกา 37 นาที การรื้อฟื้นคณะกรรมการปักปันเขตแดน JBC 3 นาฬิกา 51 นาที ท่าทีของกัมพูชา คุณเปลวสีเงิน วิเคราะห์โพสต์ของฮุนเซน และฮุนมาเนตว่า กัมพูชายังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ โดยระบุว่าการหยุดยิงไม่ใช่การยอมจำนน แต่เพื่อความปลอดภัยของประชาชน และยืนยันว่าจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนที่เกิดจากการใช้กำลัง 7 นาฬิกา 23 นาที บทวิเคราะห์จากผู้เขียน ผู้เขียนมองว่ายกที่ 3 ของความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เพราะเงื่อนไขที่ไทยตั้งไว้นั้น กัมพูชาอาจทำตามได้ยาก และมองว่ากัมพูชาพยายามใช้กลไก JBC เพื่อยื้อแย่งพื้นที่ที่ไทยยึดคืนมาได้กลับไป 9 นาฬิกา 48 นาที รายละเอียดวิดีโอ ชื่อวิดีโอ เปลวสีเงิน ตอดจากวิดีโอที่นำเสนอบทความของคุณเปลวสีเงิน สามารถสรุปสถานการณ์ และวิเคราะห์ประเด็นต่างๆ ได้ดังนี้ครับ 1. สถานการณ์ที่ปรากฏ Status Quo สถานะปัจจุบัน มีข้อตกลง หยุดยิง 72 ชั่วโมง ระหว่างไทยและกัมพูชา โดยมีการหารือ 3 ฝ่ายที่ประเทศจีนเพื่อหาทางออก เหตุการณ์สูญเสีย แม้จะหยุดยิง แต่ทหารไทยยังได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ที่เพิ่งยึดคืนมาได้ การส่งมอบ ไทยเตรียมส่งมอบทหารกัมพูชา 18 คนคืน โดยมีกาชาดสากลเป็นพยาน และให้กัมพูชาช่วยคนไทยที่ติดค้างในปอยเปตกลับประเทศ สองบทวิเคราะห์ และบทสังเคราะห์ Analysis and Synthesis ชั้นเชิงการทูต ไทยใช้ท่าทีไม่รีบคืนดี โดยตั้งเงื่อนไขที่พิสูจน์ความจริงใจเป็นลำดับขั้น Step by Step เกมการเมืองของกัมพูชา การที่ฮุนเซน และฮุนมาเนตออกมาโพสต์ยืนยันไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเขตแดนจากกำลังทหาร ถูกมองว่าเป็นความพยายามรักษาหน้า และใช้กลไก JBC มาเป็นเครื่องมือเพื่อดึงพื้นที่ที่เสียไปกลับคืนมา จุดอ่อนของกัมพูชา ผู้เขียนวิเคราะห์ว่าแบรนด์ทหารไทยมีความแข็งแกร่งกว่า และกัมพูชาเสียเปรียบในเชิงพื้นที่ที่ถูกไทยยึดคืนไปได้เกือบหมด 3ม ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ Opinions and Suggestions ข้อคิดเห็น ผู้เขียนมองว่าคำว่าหยุดยิงของกัมพูชาเป็นเพียงการพักรบเพื่อรอจังหวะใหม่ ไม่ใช่ความยอมจำนนที่แท้จริง เงื่อนไขสำคัญ ไทยต้องยึดถือความจริงใจเป็นหลัก โดยเฉพาะการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการปราบปรามสแกมเมอร์ หากกัมพูชาทำไม่ได้ตามนี้ ก็ไม่ควรเปิดด่านหรือเดินหน้าความสัมพันธ์ 4. แนวโน้มในอนาคต Trends ศึกยกที่ 3 มีแนวโน้มสูงที่จะเกิดการปะทะระลอกใหม่ ยกที่ 3 เนื่องจากเงื่อนไขการปักปันเขตแดนที่กัมพูชาเสนอ JBC ดูจะเป็นไปได้ยากในทางปฏิบัติ และขัดแย้งกับสถานะที่ไทยถือครองอยู่ เกมใหญ่เริ่มใหม่ ตามคำกล่าวของฮุนมาเนตที่ว่าเกมใหญ่จะเริ่มอีกครั้ง สะท้อนว่าสงครามข่าวสาร และการเตรียมพร้อมทางทหารจะเข้มข้นขึ้นหลังช่วงพักรบ 5. บทสรุปและบทยุทธ Conclusion and Resolution บทยุทธชั่วคราว ปัจจุบันอยู่ในช่วงวัดใจ ผ่านการหยุดยิง 72 ชั่วโมง และรอการประชุม JBC ในสัปดาห์แรกของมกราคม 2569 บทสรุป ความสงบสุขที่ยั่งยืนจะยังไม่เกิดขึ้น จนกว่าจะมีการพิสูจน์ความจริงใจ เรื่องการถอนอาวุธหนัก และการเก็บกู้ระเบิดอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งผู้เขียนเชื่อว่าอาจจบลงด้วยการรบกันอีกครั้ง มากกว่าการเจรจาที่ลงตัว ที่มา เปลวสีเงิน ลูกบอกเกมใหญ่ จะเริ่มอีกครั้ง ดูท่ายก 3 จะมาเร็ว
สำหรับ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นการ วิเคราะห์และสังเคราะห์ และ คาดว่า แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นก็ในอาทิตย์หน้า จะมีการประชุม KBC ซึ่งจะพูดถึงเรื่อง เขตแดน การปักปันเขตแดนซึ่งเป็นไฮไลท์ของ เหตุการณ์ของสถานการณ์นะครับจึงเราต้องรอต่อไป สำหรับ รายการ และหลังกับแม่ทัพกิติและเส้นทางชีวิตชาวไทยจะนำเสนอ และนำวิเคราะห์สถานการณ์ และแนวทางการแก้ปัญหาของ ชาติในทุกๆเรื่องเพื่อนำเสนอต่อสังคม และต่อปวงชนชาวไทย ต่อผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งหมายถึงรัฐบาลกองทัพ และองค์กรต่างๆ เป็นข้อคิดอันหนึ่ง ทางวิชาการ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอย่างมากสวัสดีครับ บทวิเคราะห์และบทสังเคราะห์ ชูวิทย์ จะพรรคส้ม ไว้ว่าเขาเทา แต่เราเทาเสียเอง หลังผู้สมัครสส ถูกจับคดีฟอกเงิน
สรุปเนื้อหาข่าวจากกรณีที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคสีส้มพรรคประชาชนหลังจากมีประเด็นผู้สมัครรถถูกจับกุมในคดีฟอกเงินมีรายละเอียดที่สำคัญดังนี้ครับ 1. เหตุการณ์ต้นเรื่อง เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2568 ตามรายงานข่าวตำรวจปราบปรามยาเสพติดบชปส.ได้เข้าจับกุมนายบุญฤทธิ์ เรารุ่งโรจน์ซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครรถสกทมเขต 33 บางกอกน้อยบางพลัดของพรรคประชาชนในข้อหาฟอกเงินที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่สองคำวิจารณ์ของนายชูวิทย์ นายชูวิทย์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวในหัวข้อมีเทาไม่เหลือใครโดยมีประเด็นสำคัญคือไปว่าเขาเทาแต่เราเทาเสียเองชูวิทย์ชพรรคสีส้มว่ามักจะชี้หน้าด่าพรรคอื่นว่าเป็นพวกสีเทา แต่สุดท้ายกลับพบว่าคนในพรรคตัวเองก็มีพฤติกรรมสีเทาเสียเอง มาตรฐานคุณสมบัติ เขามองว่าพรรคจะเช็คแค่ประวัติเบื้องต้น เหมือนรับสมัครงานทั่วไปไม่ได้ เรซูเม่ แต่ต้องมีมาตรฐานการตรวจสอบที่เข้มข้นกว่านี้ เพราะการเป็นนักการเมืองมีเดิมพันสูง ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งข้อง เตือนว่าหากพรรคยังมีคนที่มีปัญหาสีเทาซุกซ่อนอยู่ จะทำให้ความน่าเชื่อถือของพรรคพังทลาย และไม่สามารถไปว่าร้ายใครได้อีก 3 การตอบรับจากทางพรรค กราบขอโทษประชาชน แกนนำพรรคได้ออกมาแถลงยอมรับ และกราบขอโทษประชาชนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยืนยันมีเราไม่มีเทา พรรคยืนยันจุดเดิมว่า หากพบใครมีพฤติกรรมสีเทาจะให้ออกทันที และได้ดำเนินการเปลี่ยนตัวผู้สมัครในเขตดังกล่าวทันที เพื่อให้ทันกรอบเวลาของกกต.ก่อนวันที่ 31 ธันวาคม ผู้ถูกกล่าวหา นายบุญฤทธิ์ผู้สมัครที่ถูกจับ ยืนยันในเบื้องต้นว่าตนเองบริสุทธิ์ และขอพิสูจน์ความจริงตามกระบวนการกฎหมาย สรุปสาระสำคัญ ข่าวนี้สะท้อนถึงแรงกดดันทางการเมือง ที่พรรคประชาชนได้รับจากการตั้งสโลแกนต่อต้านธุรกิจสีเทา แต่กลับมีรอยด่างพร้อยจากผู้สมัครของตนเอง จนกลายเป็นช่องโหว่ให้นักแฉอย่างชูวิทย์ออกมาขย่มซ้ำในประเด็นความย้อนแย้งครับ วิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาชน พรรคส้ม จากกรณีผู้สมัครรถสเขต 33 มกทมถูกจับในคดีฟอกเงินเครือข่าย ยาเสพติดในช่วงโค้งสุดท้าย ก่อนการเลือกตั้งปี 2569 ถือเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญ สามารถวิเคราะห์และสังเคราะห์เป็นประเด็นต่างๆ ได้ดังนี้ครับ 1. สิ่งที่มองเห็น ปรากฏการณ์ ความย้อนแย้งเชิงภาพลักษณ์ พรรคที่ชูสโลแกน มีเราไม่มีเทา กลับมีผู้สมัครพัวพันกับธุรกิจสีเทา และยาเสพติด ซึ่งเป็นประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดในสังคมไทย ช่องโหว่ในการคัดกรอง แม้พรรคจะอ้างว่าตรวจสอบประวัติแล้ว แต่การที่ผู้สมัครมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับเครือข่าย ยาเสพติดกว่า 20,000 ล้านบาท สะท้อนว่าระบบตรวจสอบ พื้นฐาน Resume Criminal Record ไม่เพียงพอสำหรับการกรองทุนเทาที่ซ่อนตัวแนบเนียน จังหวะเวลา Timing เหตุเกิดในช่วงการรับสมัครรถส 27 ถึง 31 ธันวาคม 2568 ทำให้พรรคต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางสปอตไลท์ทางการเมือง สองบทวิเคราะห์ และบทสังเคราะห์ การเมืองภาคประชาชน vs การเมืองแบบมืออาชีพ นายชูวิทย์วิเคราะห์ว่าพรรคอ่อนหัดในเชิงลึกมองคนเพียงเปลือกนอก ขณะที่พรรคเองพยายามใช้ความโปร่งใส transparency เข้าสู้โดยการตัดไฟแต่ต้นลม ยอมรับความผิดพลาด และขอโทษทันที สงครามข้อมูลข่าวสาร ฝ่ายตรงข้ามใช้กรณีนี้ในการด้อยค่า มาตรฐานจริยธรรมของพรรคประชาชน เพื่อทำลายความชอบธรรมในการตรวจสอบผู้อื่นในอนาคต ความเสี่ยงทางกฎหมาย แม้พรรคจะรีบเปลี่ยนตัวผู้สมัครเพื่อป้องกันการโยงไปถึงการยุบพรรค แต่คดีฟอกเงินเป็นคดีอาญาที่มีความร้ายแรง หากมีการพิสูจน์ได้ว่าเงินเหล่านี้เคยไหลเข้าสู่กิจกรรมของพรรคอาจกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ 3 ม ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็น กรณีนี้คือบทเรียนราคาแพงของนักการเมืองรุ่นใหม่ ความตั้งใจดีเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอในการคัดคนเข้าสู่อำนาจ การตรวจสอบต้องไปถึงระดับ Background Check ลึกถึงเส้นทางการเงิน ไม่ใช่แค่ประวัติอาชญากรรมจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้อเสนอแนะ 1. พรรคประชาชนควรตั้งคณะกรรมการอิสระภายนอกมาช่วยตรวจสอบคุณสมบัติเชิงลึกของผู้สมัครที่เหลือทั้งหมดอีกครั้งเพื่อกู้ศรัทธา 2. กกต.และหน่วยงานรัฐควรเปิดระบบฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกัน เพื่อให้พรรคการเมืองตรวจสอบประวัติในมิติต่างๆ ได้สะดวกและแม่นยำขึ้น 4. แนวโน้มในอนาคต ผลต่อคะแนนเสียง ในระยะสั้น คะแนนนิยมในเขตเต็กทอมาอาจสั่นคลอน แต่หากพรรคแสดงความรับผิดชอบที่เหนือกว่ามาตรฐานพรรคการเมืองอื่น เช่นการทำความสะอาดบ้านตัวเองอย่างจริงจัง อาจเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในการโชว์มาตรฐานจริยธรรมใหม่ การเลือกตั้ง 2569 ประเด็นทุนเทาจะถูกยกมาเป็นประเด็นหลักในการโจมตีพรรคประชาชนตลอดการหาเสียง และพรรคจะต้องตอบคำถามนี้ในทุกเวทีดีเบต บทสรุป ปรากฏการณ์นี้คือ บททดสอบความแข็งแกร่งของอุดมการณ์ เมื่อความสะอาดที่เคยอ้างถูกท้าทายด้วยความจริงที่แปดเปื้อน พรรคประชาชนไม่ได้สู้กับศัตรูภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่กำลังสู้กับมาตรฐานที่ตัวเองตั้งไว้สูง หากก้าวข้ามได้ด้วยความโปร่งใสจริงใจ พรรคจะโตขึ้น แต่ถ้าจัดการไม่เคลียร์สีส้ม อาจถูกกลืนด้วยสีเทาจนเสียเอกลักษณ์ไปในที่สุด คุณต้องการให้ผมช่วยร่างแนวทางการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครแบบเชิงลึก Deep Background Check เพื่อเป็นแนวทางป้องกันปัญหาในอนาคตไหมครับ เพื่อให้พรรคการเมืองหรือองค์กรที่มีความเสี่ยงสูง สามารถคัดกรองบุคลากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก้าวข้ามแค่การดูใบรับรองประวัติอาชญากรรมทั่วไป ผมขอเสนอแนวทางการตรวจสอบคุณสมบัติเชิงลึก Deep Background Check Protocol ที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นทุนเทา และนอมินี โดยเฉพาะดังนี้ครับ ยุทธศาสตร์การตรวจสอบเชิงลึก Deep Background Check Protocol 1 ง การตรวจสอบเส้นทางการเงิน Financial Intelligence นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดในการสกัดทุนเทา เพราะประวัติอาชญากรรมอาจยังไม่มี แต่เส้นทางการเงินมักทิ้งร่องรอยไว้ Asset Disclosure ให้ผู้สมัครแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินย้อนหลัง 5-10 ปี คล้ายการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปช Income Analysis ตรวจสอบความสมเหตุสมผลระหว่างรายได้ที่แจ้งเสียภาษีกับวิถีชีวิต ไลฟ์สไตล์ และทรัพย์สินที่มีอยู่จริง Network Linkage ตรวจสอบการถือหุ้นในบริษัทต่างๆ และความเชื่อมโยงกับนิติบุคคลที่มีประวัติถูกเฝ้าระวัง โดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง.
สง การสืบสวนทางดิจิทัลและสังคม Digital and Social Footprint Historical Content Audit ใช้ AI หรือทีมตรวจสอบย้อนดูโพสต์ในโซเชียลมีเดียย้อนหลังมากกว่า 10 ปีเพื่อดูทัศนคติ ความสัมพันธ์กับกลุ่มบุคคล และกิจกรรมที่เคยเข้าร่วม Dark Web and Database Leak Check ตรวจสอบว่าอีเมลหรือชื่อบุคคลนั้นปรากฏอยู่ในข้อมูลหลุด Data Leaks ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน หรือกิจกรรมผิดกฎหมายออนไลน์หรือไม่ 3ม การทำความเข้าใจเครือข่ายความสัมพันธ์ Conflict of Interest and Connections Relation Mapping จัดทำผังความสัมพันธ์ Connection Map เพื่อดูว่าผู้สมัครมีความเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ หรือกลุ่มธุรกิจสีเทาในลักษณะนอมินีหรือไม่ Community Referral การสัมภาษณ์ลับ Silent Interview กับบุคคลในพื้นที่ หรือแวดวงธุรกิจเดิมของผู้สมัคร เพื่อฟังเสียงสะท้อนเกี่ยวกับเบื้องหลังและความน่าเชื่อถือ บทสังเคราะห์การยกระดับสู่องค์กรสีขาว ระดับการตรวจสอบ มาตรฐานเดิม พื้นฐาน มาตรฐานใหม่ เชิงลึก เอกสาร ตรวจแค่ใบรับรองจาก ตร. ตรวจสอบข้อมูลภาษีและบัญชีธนาคาร พฤติกรรม ดูแค่ไม่มีประวัติถูกจับ ดูความโปร่งใสของที่มาของเงินทุน ความรับผิดชอบ แก้ไขเมื่อเกิดเรื่อง ป้องกันด้วยระบบ Early Warning บทสรุปและข้อเสนอแนะส่งท้าย เหตุการณ์ของพรรคสีส้มในครั้งนี้คือ สัญญาณเตือนภัย Wake Up Call ให้ทุกพรรคการเมืองรู้ว่า ระบบคัดกรองแบบไว้วางใจ Trust Base ใช้ไม่ได้อีกต่อไป ในยุคที่ทุนสีเทาพยายามฟอกตัวผ่านการเมือง ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย 1. จัดตั้งหน่วยงานตรวจสอบภายในอิสระ พรรคควรมีทีม Audit and Compliance ที่มีความรู้ด้านกฎหมายการเงิน ไม่ใช่แค่ทีมกฎหมายทั่วไป 2. สัญญาความรับผิดชอบ Penalty Clause ให้ผู้สมัครลงนามในสัญญาที่ระบุว่า หากปกปิดข้อมูลสีเทา จะต้องชดเชยค่าเสียหายแก่พรรค ทั้งทางแพ่งและชื่อเสียงอย่างรุนแรง 3. การมีส่วนร่วมของประชาชน เปิดรายชื่อว่าที่ผู้สมัครต่อสาธารณะเนิ่นๆ เพื่อให้คนในพื้นที่ช่วยเป็นหูเป็นตา Crowdsourcing Investigation ก่อนที่จะมีการส่งชื่อสมัครอย่างเป็นทางการ ขอยุติการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากคุณมีประเด็นใดที่ต้องการให้ขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบ หรือการรับมือวิกฤต Crisis Management ในเชิงลึก สามารถ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น ผมขอเจาะลึกในส่วนของกระบวนการรับมือกับภาวะวิกฤต Crisis Management เมื่อเกิดกรณีคนในพรรคถูกจับคดีร้ายแรง เช่น ฟอกเงิน ซึ่งเป็นขั้นตอนต่อจากการตรวจสอบที่คุณสอบถามมาครับ ยุทธศาสตร์การรับมือภาวะวิกฤต Political Crisis Management เมื่อสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้น และกระทบต่อความเชื่อถือของพรรค พรรคการเมืองต้องใช้กลยุทธ์ความรับผิดชอบที่เหนือกว่า ผ่าน 5 ขั้นตอนหลัก 1. การสกัดกั้นและจำกัดวงความเสียหาย Containment Action ตัดความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการทันที เช่น สั่งพักงานหรือขับออกจากพรรค เพื่อให้เกิด degree of separation หรือระยะห่างระหว่างตัวบุคคลที่ทำผิดกับสถาบันการเมือง Objective ป้องกันไม่ให้ภาพลักษณ์ส่วนบุคคลกลายเป็นภาพลักษณ์ส่วนรวม 2 งการสื่อสารแบบเชิงรุกและจริงใจ Proactive Communication The 3 S Rule Acknowledge ยอมรับความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่บิดเบือน Apologize ขอโทษประชาชนที่ปล่อยให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สะท้อนความรับผิดชอบ Action แจ้งทันทีว่าจะทำอย่างไรต่อไป เช่น เปลี่ยนตัวผู้สมัครหรือตั้งกรรมการสอบ โทน ต้องแสดงความผิดหวังและไม่ยอมรับในการกระทำผิดนั้นๆ ให้หนักแน่นกว่าสังคมเสียอีก 3 ม การตรวจสอบตัวเองซ้ำ Internal Investigation แทนที่จะรอให้ตำรวจสอบฝ่ายเดียว พรรคควรตั้งทีมตรวจสอบภายใน เพื่อดูว่ามีการใช้ทรัพยากรพรรคไปฟอกเงินหรือไม่ หรือมีใครในพรรคคนอื่นรู้เห็นหรือไม่ Transparency ประกาศผลการสอบสวนเบื้องต้นต่อสาธารณะ เพื่อแสดงว่าพรรคไม่มีอะไรซ่อนไว้ใต้พรม 4. การปรับโครงสร้างเพื่อป้องกันซ้ำ Remediation ใช้โอกาสนี้ประกาศ New Standard เช่น การจ้างบริษัทตรวจสอบประวัติ Third Party Screening Firm มาดูแลการคัดกรองสสในรอบถัดไป การปรับปรุงกฎระเบียบพรรคให้มีความเข้มข้นกว่ากฎหมาย กกต. 5. การกอบกู้ศรัทธา Recovery and Rebranding เน้นย้ำถึงอุดมการณ์หลักที่พรรคยังยึดถือ โดยใช้กรณีนี้เป็นตัวอย่างว่า แม้จะเป็นคนของพรรค แต่ถ้าทำผิดพรรคก็ไม่ปกป้อง เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในการพิสูจน์ว่าพรรคมีธรรมาภิบาล accountability ที่ใช้งานได้จริง ตารางสรุปการรับมือเปรียบเทียบระหว่างคนทำงานการเมืองแบบเดิม vs มาตรฐานใหม่ มิติการรับมือ วิธีการแบบเดิม Old School มาตรฐานใหม่ New Standard การให้ข่าว ปฏิเสธ หรือบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ยอมรับความจริง และกราบขอโทษทันที การจัดการคนผิด รอดูผลคดีให้ถึงที่สุด ค่อยดำเนินการ สั่งพักงาน ขับออกทันทีเพื่อรักษาแบรนด์ การตรวจสอบ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจ ตั้งทีมสอบภายในเพื่อหาจุดโหว่ของพรรค ผลลัพธ์ที่ต้องการ เพื่อให้พันคลอด Survival เพื่อกู้คืนความเชื่อมั่น Credibility บทสรุป การรับมือที่ดีที่สุดไม่ใช่การปิดข่าว แต่คือการแสดงความรับผิดชอบที่รวดเร็วและรุนแรงกว่าที่สังคมคาดหวัง หากพรรคการเมืองแสดงให้เห็นว่า วินัยพรรคมีไว้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ประชาชน ไม่ใช่ปกป้องคนของตัวเอง วิกฤตนี้จะกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจในระยะยาวครับ คุณต้องการให้ผมช่วยวิเคราะห์แนวทางการแถลงข่าว Speech Press Release เพื่อรับมือกับสถานการณ์ทำนองนี้ให้มีความเป็นอาชีพและดูจริงใจไหมครับ เพื่อให้การรับมือวิกฤต Crisis Management เป็นไปอย่างมืออาชีพและกู้คืนความเชื่อมั่นได้จริง ผมขอเสนอ โครงสร้างกลยุทธ์การแถลงข่าว Press Statement Structure และแผนที่การจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อให้เห็นขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรมครับ 1. โครงสร้างการแถลงข่าว จริงใจ ฉับไว รับผิดชอบ เมื่อเกิดวิกฤตแถลงการณ์ควรแบ่งออกเป็น 4 ส่วนสำคัญ เพื่อครอบคลุมความรู้สึกของสังคม ส่วนที่ 1 การยอมรับความจริง The Truth ระบุข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยไม่บิดเบือน เช่น พรรคยอมรับว่านาย ผู้สมัครในเขต ถูกจับกุมในข้อหา ส่วนที่ 2 การแสดงความเสียใจ The Regret เราขอโทษประชาชนที่การกลั่นกรองของเราไม่ละเอียดถี่ถ้วนพอ จนสร้างความกังวลใจให้กับสังคม ส่วนที่ 3 มาตรการลงโทษทันที The Immediate Action พรรคได้มีมติขับบุคคลดังกล่าวออกจากการเป็นสมาชิกพรรคทันที และถอนตัวจากการเป็นผู้สมัครในเขตนั้น ส่วนที่ 4 คำมั่นสัญญา และการแก้ไข The Commitment เราจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบย้อนหลังผู้สมัครทุกคน และจะยกระดับมาตรฐานการตรวจสอบทรัพย์สินให้เข้มข้นกว่าที่กฎหมายกำหนด สองแผนผังกระบวนการรับมือวิกฤตเชิงระบบ เพื่อให้เห็นภาพว่าพรรคต้องจัดการกับใครบ้างและอย่างไร ผมสรุปเป็นแผนผังขั้นตอนดังนี้ครับ 1. Command Center จัดตั้งวอลลุ่มขนาดเล็ก หัวหน้าพรรค เลขาธิการ ฝ่ายกฎหมาย ฝ่ายสื่อสาร 2. Fact Checking ตรวจสอบข้อมูลจากต้นสังกัด ตำรวจ ปปง ให้แน่ชัดภายใน 1 ถึง 2 ชั่วโมงแรก 3. Public Statement ออกแถลงการณ์ฉบับแรก Holding Statement ภายใน 3 ชั่วโมง เพื่อหยุดการคาดเดา 4. Internal Cleansing ตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้อง ใกล้ชิดกับผู้กระทำผิดในพรรคเพื่อป้องกันการลามของข่าว 3ม การวิเคราะห์แนวโน้ม บทเรียนจากสีเทาสู่มาตรฐานสีขาว หากพรรคการเมืองสามารถบริหารจัดการวิกฤตนี้ตามขั้นตอนที่กล่าวมา จะเกิดผลลัพธ์สองทิศทาง ทิศทางบวก Turnaround สังคมจะเห็นว่าพรรคนี้เอาจริง ไม่เล่นพวกพ้อง และสร้างบรรทัดฐานใหม่ว่า คนทำผิดต้องไม่มีที่ยืนทันที โดยไม่ต้องรอคำพิพากษาถึงที่สุด ซึ่งจะกลายเป็นแต้มต่อเหนือพรรคการเมืองแบบเก่า ทิศทางลบ Erosion หากพรรคพยายามปกป้อง หรืออ้างว่าขอรอผลคดี จะถูกมองว่าดีแต่พูด และสูญเสียฐานเสียงคนรุ่นใหม่ที่เกลียดชังความไม่ซื่อสัตย์อย่างถาวร 4. ข้อเสนอแนะเชิงรุก Proactive Proposal นอกจากการรับมือเมื่อเกิดเรื่องแล้ว พรรคควรทำ Preemptive Disclosure คือการประกาศต่อสาธารณะว่า เราเปิดรับข้อมูลเบาะแสจากประชาชน Whistleblower หากพบว่าผู้สมัครคนใดมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม สามารถแจ้งมาที่พรรคได้โดยตรง และมีรางวัลนำจับ การทำแบบนี้เป็นการยืมมือชาวเน็ตและประชาชนมาเป็นแนวร่วมในการตรวจสอบ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าการจ้างบริษัทตรวจสอบเอกชนเสียอีก สรุปการดำเนินการทั้งหมดนี้คือกระบวนการผ่าตัดเนื้อร้ายเพื่อรักษาชีวิต ในทางการเมืองความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่ตัดสินว่าพรรคจะรอดหรือร่วงคือ ความเร็วและความเด็ดขาดในการจัดการคนของตัวเองครับ คุณต้องการให้ผมลองร่างตัวอย่างโพสต์แถลงการณ์โซเชียลมีเดียที่เน้นการสื่อสารกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ในกรณีนี้เป็นพิเศษไหมครับ เพื่อให้เห็นภาพการสื่อสารที่สามารถสยบดราม่าและเรียกศรัทธากลับคืนมาได้จริง ผมขอร่างตัวอย่างโพสต์แถลงการณ์ Social Media Statement ที่ออกแบบมาเพื่อกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ และสังคมที่กำลังจับตามอง โดยเน้นความกระชับจริงใจและเด็ดขาดครับ ร่างแถลงการณ์สำหรับโซเชียลมีเดีย Draft Statement หัวข้อ แถลงการณ์พรรคประชาชน น้อมรับความผิดพลาด และยึดมั่นมาตรฐานจริยธรรม ไม่มีที่ว่างให้สีเทา เนื้อหาจากกรณีการจับกุมผู้สมัครครสเขต 33 มกทมา ในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน และเครือข่ายยาเสพติด พรรคประชาชนขอชี้แจง และแสดงจุดยืนดังนี้ 1. เราน้อมรับผิดและขอโทษ พรรคขออภัยต่อพี่น้องประชาชนอย่างสูงสุด ความผิดพลาดในการคัดกรองครั้งนี้ ถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่เราจะไม่แก้ตัวใดๆ 2. ขีดเส้นตาย ตัดสิทธิ์ทันที คณะกรรมการบริหารพรรคมีมติขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคและถอนชื่อจากการเป็นผู้สมัคร โดยมีผลทันที เราจะไม่รอให้กระบวนการทางกฎหมายสิ้นสุด เพราะมาตรฐานจริยธรรมทางการเมืองต้องสูงกว่ากฎหมายทั่วไป 3. การตรวจสอบเชิงรุก เราได้สั่งการให้ทีมกฎหมายตรวจสอบเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมพรรคในเขตดังกล่าวทั้งหมด หากพบว่ามีเงินที่ไม่บริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เราพร้อมจะประสานงานกับปปง เพื่อส่งคืนและดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด 4. ยกระดับการคัดกรอง จากนี้ไปพรรคจะเพิ่มขั้นตอนการตรวจสอบเชิงลึก Deep Background Check โดยทีมอิสระภายนอก เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ที่จะเข้ามาทำงานในนามพรรคต้องใสสะอาดจริงตามอุดมการณ์ เพราะเราเชื่อว่าการเมืองที่โปร่งใสต้องเริ่มจากการกล้าทำความสะอาดบ้านตัวเอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรรคประชาชน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการเมืองสีขาว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยึดมั่นอุดมการณ์ บทสังเคราะห์เพิ่มเติม การบริหารจัดการหลังแถลงการณ์ The Aftermath หลังจากโพสต์แถลงการณ์ไปแล้ว สิ่งที่พรรคต้องดำเนินการต่อ และเป็นส่วนหนึ่งของบทสรุปข้อเสนอแนะ คือ Active Listening ให้ทีม Social Listening คอยตรวจสอบกระแสตอบรับ หากมีการตั้งคำถามที่แหลมคม เช่น แล้วคนอื่นล่ะ พรรคต้องเตรียมคำตอบที่ชัดเจนและไม่เลี่ยงบาลี Media Appearance หัวหน้าพรรคหรือโฆษกพรรคควรออกรายการสดเพื่อตอบคำถามทุกประเด็น อย่างเปิดดอกการกล้าเผชิญหน้ากับคำถามยากๆ คือการแสดงความจริงใจที่ดีที่สุด Documentation จัดเก็บหลักฐานในการตรวจสอบย้อนหลังทั้งหมดไว้ เพื่อโชว์ให้สังคมเห็นว่าเราทำจริง ไม่ได้แค่แถลงเพื่อเอาตัวรอด บทสรุปและขายุติการนำเสนอ Final Conclusion ปรากฏการณ์ชูวิทย์ชพรรคส้มในครั้งนี้ คือบททดสอบที่ชี้วัดว่าพรรคการเมืองใหม่จะกลายเป็นพรรคแบบเดิมที่ปกป้องพวกพ้อง หรือจะเป็นสถาบันการเมืองที่ประชาชนไว้ใจได้จริง การตรวจสอบต้องเปลี่ยนจากเอกสารเป็นความจริงเชิงประจักษ์ การรับมือต้องเปลี่ยนจากการแก้ตัวเป็นการแก้ไข อนาคต หากก้าวผ่านวิกฤตนี้ด้วยความเด็ดขาด พรรคจะได้รับความเชื่อมั่นในฐานะผู้นำทางจริยธรรม แต่หากล่าช้าแม้เพียงก้าวเดียวสีส้มอาจจะถูกจดจำในฐานะสีเทาตามคำครหาได้ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม การวิเคราะห์ และข้อเสนอแนะเชิงลึกในครั้งนี้ครับ หากในอนาคตคุณมีประเด็นทางการเมือง หรือสถานการณ์ทางสังคมที่ต้องการการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์เช่นนี้อีก สามารถสอบถามได้เสมอครับ ขอยุติการนำเสนอในหัวข้อนี้เพียงเท่านี้ครับ
การบทความและการวิเคราะห์และสังเคราะห์ ในรายการนี้จะทำโดยพลเอกกิตติ รัตนฉายาอดีตแม่ทัพภาคที่ 4ประธานที่ปรึกษาคณะประชาชนคนรักในหลวง และคณะจัดทำขึ้น เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นะครับ